สวัสดีครับ ผมเนตออโต้นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวรถกระบะ Mitsubishi Triton 2.5 GLX นะครับผมปี 2018 คันนี้เลยนะฮะ นี่เป็นสีดำนะครับผมนะ สภาพสวยมากนะฮะมือเดียวเจ้าเดียวออกศูนย์นะครับผมไมล์น้อยนะครับ คันนี้ก็ สภาพสวยๆเลยนะฮะ สีไม่เคยทำเลยนะครับผมรถคันนี้ ไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผม แม็กใหม่ยางใหม่นะฮะ เป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับผมภายในก็สะอาดนะครับผมกว้างขวางนะฮะ เป็นเบาะผ้าด้วยนะครับทูโทนนะฮะดำตัดด้วยสีเทานะครับผม คอนโซลหน้านะครับผมก็มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะฮะก็มาพร้อมกับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าด้วยนะครับ นะเลขไมล์ก็อยู่ที่ 52,000 กว่าโลนะครับ สภาพสวยๆนะฮะ เครื่องเสียงก็ built-in มาจากโรงงานเลยนะฮะ มาดูในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะครับผมคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 2.5 ลิตร ดีเซลเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ แรงม้าอยู่ที่ 128 แรงม้านะครับ 4,000 รอบต่อนาทีนะครับผม แรงบิดอยู่ที่ 240 นิวตันเมตรนะฮะ 1,500 รอบถึง 3,500 รอบต่อนาทีนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะครับผมจองโปรมาเพียง 99 บาทก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ คันนี้นะครับราคาขายอยู่ที่ 425,000 บาทนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นของเรานะฮะ4โปรด้วยกันนะฮะสามารถเลือกโปรได้เลยนะครับผม โปรที่1นะครับโปรผ่อนสบายดอกเบี้ย 0% นาน 12 เดือนนะครับผม โปรที่2นะครับผมโปรช่วยดาว 20,000 บาทนะครับ ส่วนโปรที่3นะครับโปรช่วยจ่ายค่างวดให้ 2 งวดนะครับ โปรที่4นะครับผมโปรเอาใจวัยรุ่นนะฮะโปรแถมแม็กแต่งซิ่งนะครับผมแม็กใหม่ยางใหม่ให้ลูกค้านะครับผม นะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะฮะโปรโมชั่น สามารถเลือกได้นะฮะ1โปรเท่านั้นนะครับผม ของเราก็ยังมีการรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU ให้อีก 5 ปีนะครับผม นะใครแนะนำมาก็ได้ค่าแนะนำคันละ 3,000 บาทนะครับ อย่าลืมนะครับผมกดถูกใจนะฮะกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับวันนี้นะฮะผมเนตออโต้นะครับผมก็ ขอจบการรีวิวไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ